อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เรามาแข่งสัตว์ทั้งหลายแหล่มาวิ่งแข่งกันนะครับ ดูสิ โอ้ นี่เจ้าคิงคองตัวป่วนสีเขียว นี่อันนี้ก็คือเจ้าควายนะ นี่เจ้าวัวสีน้ำเงิน เฮ้ยม้ามานะครับ ม้าสีส้มวิ่งเร็วมากโอ้แล้วนี่มาเบียดอะไรกันตรงตรงนี้ตรงนี้ครับเนี่ยโอ้ยล้มไปแล้วสีชมพูนะครับม้าสีชมพูเอาแล้วนี่ควายสีเหลืองนู่นนะครับมากันเป็นฝูงอีกแล้วนะครับอืมอันนี้คือเทพเจ้าทอสายฟ้านะครับโอ้โหแต่รู้สึกเจ้าวัวตัวนี้จะแรงแรงครับนี่ครับต่อแถวเป็นขบวนรถไฟมาเลยดูสิเห็นไหมต่อแถวกันมาเลยโอ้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 ยโดนชนตูดล้มไปเลยครับนี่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 มาแล้วมาแล้วนี่มาดูบ้านแสนสวยด้วยนะครับเห็นบ้านแสนสวยไหมมีคนอยู่ไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหมเอ้ยนี่มาแล้วครับน็อกรอบแล้วเนี่ยโอเคนะวิ่งน็อกรอบแล้วโอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย